ชาวบ้านพญาตองซูเปิดหน้าไล่เดือดค่ะ ยี้พฤติกรรมแก๊งคอลเซ็นเตอร์พาคนในพื้นที่ซวย จากกรณีที่รัฐบาลไทยนะคะตัดไฟฟ้าน้ำและก็ระบบสื่อสารรวมถึงน้ำมันเชื้อเพลิง 5 จุดที่ต้องดำเนินการทันทีไม่ให้ส่งออกไปประเทศเมียนมาเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะเป็นเวลาร่วมกว่า 5 วันแล้วนะคะเพื่อตัดช่องทางของกลุ่มทุนจีนสีเทาหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ระบาดหนักอยู่ชิดแนวตะเข็บชายแดนของประเทศไทยเมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะมีผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากด่านเจดีย์ 3 องค์หมู่ 9 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งพื้นที่เป็นแนวตะเข็บชายแดนค่ะติดต่อกับอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมาถือว่าเป็น1ใน 5 ที่นะคะจะต้องโดนตัดไฟฟ้าน้ำน้ำมันเชื้อเพลิงตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อป้องกันปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เกิดความสูญเสียด้านเศรษฐกิจอาชญากรรมยาเสพติดแล้วก็หลบหนีเข้าเมืองค่ะโดยผู้สื่อข่าวนะคะก็ได้รับรายงานจากแหล่งข่าวว่าหลังจากที่รัฐบาลไทยได้สั่งการให้ดำเนินการตัดไฟฟ้าน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ระบบสื่อสารทำให้ประชาชนชาวพญาตองซูของประเทศเมียนมาค่ะไม่พอใจกับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของกลุ่มทุนจีนสีเทาทำให้ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนโดยได้รับความเสียหายในภาพกว้างค่ะธุรกิจการค้าไม่สามารถขยับเขยื้อนได้รวมถึงเด็กนักเรียนผู้สูงอายุคนเจ็บคนป่วยอยู่โรงพยาบาลไม่สามารถทำการรักษาใช้เครื่องมือทางการแพทย์ได้โดยพันเอกเอวันค่ะเป็นผบ.กองกำลัง BKBA นะคะดูแลพื้นที่อำเภอพญาตองซูเกรงว่าประชาชนของตนเองเนี่ยจะกระทบกระทั่งกับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ไม่สนับสนุนกับคนกลุ่มนี้ให้ย้ายออกนอกพื้นที่ทันทีโดยแหล่งข่าวแจ้งว่ากลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีประมาณร่วม 10,000 คนเลยนะคะได้เริ่มทยอยย้ายฐานไปบ้างแล้วเกรงว่าอยู่ในพื้นที่แล้วจะไม่ปลอดภัยโดยย้ายไปที่หมู่บ้านจอปอลู่บริเวณน้ำตกแม่กะสะห่างออกจากด่านเจดีย์ 3 องค์ไปประมาณ 20 กิโลเมตรมีเนื้อที่ประมาณ 200 ไร่ได้เริ่มก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ 1 อาคารหรือว่าคอมเพล็กซ์ครบวงจรโดยตัวอาคารค่ะมีพื้นที่ 100,000 ตารางเมตรตัวอาคารได้ก่อสร้างล่วงหน้าแล้วประมาณ 6 เดือนระบบไฟฟ้าใช้เครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่ค่ะโดยหลังจากที่โดนตัดไฟนะคะมีหญิงชาวเมืองพญาตองซูรายหนึ่งค่ะเล่าว่าการใช้ชีวิตในเมืองพญาตองซูตอนนี้เนี่ยค่อนข้างลำบากเพราะว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นโทรทัศน์ตู้เย็นพัดลมหม้อหุงข้าวรวมไปทั้งไฟส่องสว่างสำหรับลูกๆที่จะอ่านหนังสือหรือว่าทำการบ้านส่วนราคาถ่านหุงข้าวเนี่ยก็ขยับขึ้นจากกระสอบละ200 บาทเป็น300ถึง350 บาทแล้วก็อาจจะขยับขึ้นอีกเรื่อยๆในขณะนี้น้ำมันดีเซลก็ขาดตลาดแล้วตอนนี้เนี่ยชาวบ้านลำบากกันมากในขณะที่คนจีนค่ะปั่นไฟเปิดเพลงเต้นรำร้องคาราโอเกะกันทั้งคืนค่ะ